บิตคอยน์เป็นขาลงจริงหรือไม่นะครับ คุณคิดถูกหรือคิดผิด ผมตั้งคำถามนี้นะ ว่าบิตคอยน์คือขาลงหรือเปล่า คิดถูกหรือคิดผิด อ่ะ ผมเน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าบิตคอยน์คือขาลงหรือไม่ คิดถูกหรือคิดผิด เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ ตอนนี้เราต้องตอบคำถามว่า Bitcoin คือขาลงหรือไม่ คิดถูกหรือคิดผิด ฉะนั้นตามหัวข้อข่าวนะครับ เขาบอกมูลค่าการตลาดของ Bitcoin เนี่ย พุ่งทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ เม็ดเงินยังไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมข้อมูลตรงนี้ในข่าวกัน ว่าราคา Bitcoin ยังมีแนวโน้มเป็นอย่างไร ในตัวข่าวบอกอย่างนี้นะครับ มีหลายคนมาแสดงออกความคิดเห็นว่าตลาด Bitcoin เป็นขาลงแล้ว แต่ดูเหมือนว่าล่าสุดพวกเขาจะคิดผิดนะครับ อย่างน้อยในตอนนี้ เนื่องจากว่ามูลค่าการตลาดรวมของ Bitcoin นั้นได้ทำสู่ สู่จุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ โดยตัวเลขมูลค่าตลาดรวมนะครับของ Bitcoin ได้แซงหน้าเมื่อเดือนเมษายนไปปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปแล้วนะครับ ซึ่งถือว่านี่เป็นช่วงราคาของมันที่จะทำถึงจุดสูงสุด เป็นประวัติการณ์ที่ หกหมื่นสี่พัน ดอลลาร์นะครับ ฉะนั้นตัวเลขดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ครั้งแรกใน Glassnode นะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมา โดยข้อมูลอยู่ที่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ล้านนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น สี่ ร้อยห้าสิบจุดเจ็ดสอง ดอลลาร์นะครับ ประมาณนี้ แต่ทำไมนะครับ มูลค่าการตลาดของ Bitcoin ถึงสำคัญ เราต้องไปดูในข้อมูลตรงนี้ด้วยกัน เขาบอกงี้นะครับว่าวิธีการจะวัดข้อมูลที่แท้จริงนะครับ ของสินทรัพย์คริปโตไม่ใช่ราคา แต่เป็นมูลค่าการตลาดทั้งหมดนะครับ ของมันเนื่องจากว่าใครจะตั้งราคาซื้อขายเท่าไหร่ก็ได้ แต่สิ่งที่ไม่เคยหลอกเรานะครับ คือเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาซื้อมันทั้งหมดเท่าไหร่กันแน่ อันนี้หมายถึง cash flow นะครับ คือเม็ดเงินจำนวนมากเนี่ยไหลเข้าไปในกองทุนหรือตัวเหรียญตัวไหนมากเป็นพิเศษ เหรียญตัวนั้น ก็จะมีราคาแบบ up level นะครับ up ขึ้นมา ดังนั้น Bitcoin ในเดือนเมเดือนนี้นะครับ ถ้าเทียบกับเดือนเมษายนเนี่ย เม็ดเงินเยอะกว่านะครับ คือมีคนเข้าซื้อเข้าขาย แต่เพียงแต่ว่าราคาเนี่ยมันไม่ไปถึง หกหมื่นสี่ แปดร้อย นะครับ หรือ หกหมื่นห้าพัน เนี่ย เป็นเพราะว่าราคามันต้องรอในการไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ แต่เม็ดเงินเนี่ยจำนวนมากนะครับ มันบอกถึงว่า Bitcoin มีแนวโน้มเหมือนกันนะครับ ที่ในปลายปีนี้ในไตรมาสที่สามเข้าไตรมาสที่สี่จะเป็นช่วงที่พีคที่สุด อาจจะไปถึง หกหมื่น หรือ เจ็ดหมื่น ดอลลาร์นะครับ ในทฤษฎีแรกนะ กับทฤษฎีที่สองคือไปถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ ไม่รู้ว่าทฤษฎีไหนถูกนะครับ ฉะนั้นสิ่งนี้นะครับก็บอกเหมือนกันว่าการคำนวณมูลค่าของตลาดบิตคอยน์นั้นคือการนำเอาจำนวนเหรียญที่ถูกเคลื่อนไหวไปล่างสุดมานะครับ คูณกับราคาที่ถูกซื้อขายไป ดังนั้นตัวคูณในช่วงเดือนเมษายนนั้นจะเป็น หกหมื่น นะครับ ขณะในเดือนธันวานะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยจะเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ ฉะนั้นการทำแบบนี้ก็เป็นการยืนยันตัวเลขที่แม่นยำนะครับ กว่าการนำเอาจำนวนตัวเลขทั้งหมดในเครือข่ายมาคูณด้วย เนื่องจากว่าปัจจุบันอาจมีจำนวนบิตคอยน์เป็นจำนวนมากนะครับ ที่สูญหายไปตลอดกาล เนื่องจากการโอนผิดหรือเจ้าของกระเป๋าเสียชีวิตนะครับ และไม่สามารถกู้กลับมาได้อีกนะครับ ด้วยการที่มีมูลค่าบิตคอยน์นะนั้นทำให้จุดสูงสุดได้แซงหน้าเดือนเมษายน เป็นสัญญาณด้านบวกที่ดีนะครับ เนื่องจาก เนี้ยแปลว่ากำลังต้องการบิตคอยน์มากขึ้นนั่นเอง เราต้องการบิตคอยน์มากขึ้นนะครับ ฉะนั้นเหรียญตัวอื่น อย่าเพิ่งโวยวายไป ตอนนี้ ผมบอกนะ เอ ดี เอ ร่วงนะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี ขึ้น ก็ร่วงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Bitcoin ก็ดูท่าทางมันทรงนิ่งไซด์เวย์นะครับ แล้วก็ มีการเทขายเป็นระยะเพื่อ เพื่อช้อนซื้อในราคาที่สามารถเป็นกำไรนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ผมบอกตอนนี้นะครับ อย่าไปตกใจเรื่องของ กราฟนะครับ ว่ามีคนเทขายรายชั่วโมงเท่าไหร่ ตอนนี้ถ้าเกิดคุณจะเล่นเหรียญ ที่นักลงทุนสถาบันเข้าไปเล่นอย่าง เอ ดี เอ Ethereum Bitcoin คุณต้องมองภาพเป็นรายสัปดาห์แล้วนะครับ เป็นรายวันห้ามมอง เพราะบางทีนักลงทุนระดับวาฬเนี่ยเขาก็ต้องการให้คนที่ไม่ทันเกมเขาเนี่ยแพนิคนะครับ โดยเฉพาะใน เอ ดี เอ นะ ที่ลงมาถึง หกสิบเก้าเนี่ยคนเกิดแพนิคนะครับ ขายทิ้ง และผมเชื่อว่า เอ ดี เอ เนี่ย จะราคากลับไปที่ หกสิบสี่ บาทนะครับ และพอ หกสิบสี่ บาท แล้วมันจะค่อยๆพุ่ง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 นะครับ พุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรงอีก ซึ่งผมคิดว่าในสัปดาห์นี้นะครับ น่าจะไปถึง เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ บาท หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ ดังนั้นเกมการเล่นของวาฬคือการโยกเงิน ไปเล่นใน ในเหรียญต่างๆนะครับ ฉะนั้น เราก็ต้องดูเหมือนกันว่าแนวโน้มเป็นอย่างไรนะครับและแนวโน้มการหมุนเงินนะครับสภาพคล่องเป็นยังไงเราต้องว่ากันอีกทีนะครับแต่ผมยืนยันว่าการที่ Bitcoin ช่วงนี้เป็นขาลงแล้วบางคนน่ะนักวิเคราะห์ที่เป็นฝรั่งที่เข้ามาในคอมเมนต์ผมนะเขาก็คิดนะว่า Bitcoin เนี่ยมัน ยังไม่เป็น ไม่เข้าสู่ตลาดจริงนะครับแต่เป็นไปได้มากตอนนี้นะครับจากกระแสเงินที่มันมากกว่าเดือนเมษายนมันเป็นตลาดกระทิงนะครับแบบไปแบบต้นๆนะครับแบบ prime นะครับแบบต้นๆเลยนะครับ primary แบบต้นๆนะครับคือมันกำลังเข้าสู่ตลาดกระทิงนั่นแหละนะครับแต่มันดูยากหน่อยเพราะว่าราคามันขึ้นลงขึ้นลงนะครับและก็ราคามีการกำหนดเอาไว้แล้วนะครับว่า เขาต้องการให้ คนทั่วไปมีการเทขายเท่าไหร่นะครับเพื่อเขาจะช้อนซื้อในราคาที่ถูกนะครับใครอ่านเกมออกผมยืนยันเลยว่าคนนั้นจะได้เปรียบที่สุดสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันและผมหวังว่า Bitcoin นะครับปลายปีนี้จะไปถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์หรือแค่ เจ็ดหมื่น ดอลลาร์ ให้เลือกนะครับหนึ่งคือ เจ็ดหมื่น สองคือ หนึ่งแสน หรืออาจจะสามคือ แสนห้า เชื่อยังไง กดอย่างนั้นนะครับหรือจะกดสี่ก็ได้ไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับก็เรามีสี่ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่มโดยเฉพาะไลน์กลุ่มฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเข้าไปได้เลยพูดคุยปรึกษาการลงทุน พูดคุยการซื้อขายเหรียญรายวันได้นะครับในนั้น ก็เราจะมีลิงก์ให้ก็สามารถเข้าไปได้นะครับแนะนำว่าให้ทักมาที่เพจนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันและผมหวังว่าช่องของเรานะครับจะ ทำให้ท่าน มูลไปด้วยกันนะครับเราขอบคุณสปอนเซอร์สองตัวคือ Onson กับ Copycat นะครับ Onson ก็มี ธุรกิจหลายแบบนะไม่ว่าจะเป็นมันจะเป็นเว็บไซต์เนาะ ซื้อขายหุ้นซื้อขายคริปโตนะครับแล้วก็เป็นตัวอันเนี้ยมันเป็นตัวแทนของ Gemini ด้วยนะครับคือ Gemini เขาไปอ้างอิงกับ Gemini นะครับแล้วก็ เชื่อม แพลตฟอร์มกระดานแพลตฟอร์มไปได้หลายที่เลยนะครับก็ในเว็บไซต์เนี่ยมีทั้ง Gemini Huobi Coinbase Pro Binance นะครับมีหมดเลยนะครับสามารถเข้าไปได้นะ และรวมถึง Copycat นะครับ ก็มี สาม Business Model ด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Farming นะครับ Trading นะครับ เป็น Copy Trading นะครับ ก็สามารถเข้าไปหา Master Trader ได้เลยนะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือ ไอ ซี โอ นะครับ คุณเข้าไปซื้อเหรียญคุณได้กำไรจากเหรียญตรงนั้นนะครับ บริษัทก็จะจ่ายเป็นเงินปันผลให้กับคุณ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่จะมูนไปด้วยกันนะครับ ที่จะมูนไปด้วยกันนะนะครับ และก็ผมหวังว่า Bitcoin เอ ดี เอ นะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี Ethereum นะครับ สี่ตัวนี้เป็นตัวหลักและที่นักลงทุนสถาบันเล่นกัน จะมูนไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ